ไอ้การที่ชีวิตราบเรียบมาตลอดเนี่ย มันไม่ได้แปลว่าเป็นเรื่องดีเสมอไป เพราะว่า พอถึงวันที่ชีวิตมันเริ่มขรุขระขึ้นมาเนี่ย ซึ่งมันเป็นธรรมดาของทุกชีวิตเนี่ย ถ้าราบเรียบมาตลอดเนี่ย มันก็เหมือนกับว่า ไม่เคยเจอโจทย์ไม่เคยเจอการบ้าน ที่จะมาช่วยฝึกใจให้สามารถพร้อมจะรับมือกับความทุกข์ที่รุนแรงในวันข้างหน้าได้ อย่างถ้าเกิดว่า เขาได้รู้จักความสูญเสียบ้าง มองในแง่หนึ่งมันก็เหมือนกับว่าเป็นการฝึกเป็นการเตรียมใจนะให้รู้จักรับมือกับความเศร้าความโศกที่จะเกิดขึ้นในครั้งต่อๆไป และครั้นถึงเวลาที่ต้องสูญเสียคนที่ใกล้ชิดมากๆคนที่รัก มันก็จะพอจะรู้วิธี หรือพอที่จะมีภูมิต้านทานนะกับความสูญเสียได้ แต่ถ้าชีวิตมันราบเรียบตลอดไปเลยเนี่ย แล้วไม่มีโอกาสที่ได้เจอกับโจทย์เจอกับการบ้าน ที่จะช่วยฝึกใจหรือสอนใจ พอถึงเวลาเจอความสูญเสียหนักๆนี่มันเอาไม่อยู่นะ ทำได้ยาก เพราะฉะนั้นในการที่คนเรานี่มีชีวิตที่ราบรื่นราบเรียบ นะมันไม่ใช่เป็นเรื่องดีเสมอไป ก็เช่นเดียวคนที่มีชีวิตที่สะดวกสบายมากไม่เคยเจอความยากลำบาก อยากได้อะไรก็ได้ พ่อแม่ปรนเปรอให้ มีเงินมากมาย ไม่รู้จักคำว่าผิดหวัง อันนี้เนี่ยมันก็เหมือนกับว่า เป็นชีวิตที่มีความเสี่ยงนะ เพราะว่า พอไม่รู้จักความยากลำบาก มันก็ไม่มี ภูมิต้านทาน ที่จะรับมือกับความทุกข์ความผิดหวัง เพราะฉะนั้นเวลาเราเจอสิ่งที่ไม่ถูกใจเรา เจอสิ่งที่มากระทบใจเนี่ยจนกระทั่งเกิดความโกรธเกิดความหงุดหงิด ให้ลองมองว่าเออมันมันก็มีข้อดีนะ มันมาช่วยทำให้เราได้รู้จักความทุกข์รู้จักความโกรธรู้จักความหงุดหงิด ไอ้ตรงนี้เรามันเป็นวิชานะ แล้วก็เป็นภูมิต้านทานนะ ที่จะช่วยเราได้ในอนาคต หรือช่วยทำให้เราเนี่ยรู้จักรับมือนะกับความผิดหวังกับความสูญเสียกับสิ่งที่มากระทบได้ นั้นเวลาเรามาปฏิบัติเนี่ย แม้เราจะพาตัวมาอยู่ที่วัดอุตส่าห์มาปฏิบัติแล้ว ทำความเพียรไม่ว่าจะเป็นการเดินจงกรมสร้างจังหวะ แต่ว่า มันก็อดไม่ได้ที่จะหงุดหงิดโน่นรู้สึกไม่พอใจนั่น มีความโกรธเกิดขึ้นอยู่เนืองๆก็อย่าไปเสียใจอย่าไปผิดหวังมาก เพราะประการแรกมันก็เป็นเรื่องธรรมดา เพราะว่าใจเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในอำนาจของเรา มันเป็นอนัตตา ในความโกรธหรืออารมณ์ต่างๆนี่เกิดขึ้นได้ ประการที่สองคือว่ามันก็มีประโยชน์นะ มันมาสอนให้เรารู้จักความโกรธ และมันจะทำให้เราเนี่ยมีวิชาในการรับมือความโกรธ เพราะว่า สิ่งสำคัญในการปฏิบัติโดยเฉพาะการทำกรรมฐานเนี่ย ยิ่งสติปัฏฐานด้วยแล้วเนี่ย ไอ้การรู้จักความโกรธความรู้จักความเศร้าการรู้จักอารมณ์อกุศลต่างๆนี่เป็นเรื่องสำคัญเลยทีเดียว และการที่เราจะรู้จักมันได้เนี่ย ก็ต่อเมื่อมันเกิดขึ้น ถ้ามันไม่เกิดขึ้นเนี่ยเราจะรู้จักมันได้อย่างไร และถ้าเราไม่รู้จักมัน เราจะรับมือกับมันให้ถูกได้อย่างไร ถ้าเราไม่รู้จักมัน เราก็ไม่รู้ทันอุบายของมันหรือไม่รู้ทางมัน พอไม่รู้ทางมันไม่รู้จักอุบายของมัน มันก็เล่นงานนะจิตใจเราได้ง่ายมาก นั่นมันมาเนี่ยเพื่อสอนเรา ให้ฉลาด ให้มีสติที่ว่องไว ให้มีปัญญาที่เฉียบแหลม รู้ทั่วรู้ถึง และเนี่ยเป็นหนทางที่จะพาเราเป็นอิสระจากอารมณ์เหล่านี้หรือออกจากความทุกข์ได้ อันนี้คือเหตุผลที่พระเจ้าเนี่ยสอน ย้ำให้เราเนี่ยรู้จักทุกข์นะ อริยสัจข้อแรกเนี่ยทุกข์เนี่ยคือทุกขสัจเนี่ย สิ่งที่พึงทำก็คือ การรู้จักทุกข์นะ บางทีก็แปลว่าการกำหนดรู้นะ รู้จักทุกข์เนี่ยใช้คำว่าปริญญานะก็คือรู้ทั่ว รู้รอบ รู้ทั่วในเรื่องอะไรรู้ทั่วในเรื่องความทุกข์นะ ทุกข์ไม่ใช่เป็นสิ่งที่ต้องละนะ อันนั้นเป็นเรื่องของสมุทัยสมุทัยเป็นสิ่งที่ต้องละส่วนทุกข์เป็นสิ่งที่ต้องรู้ นะ แล้วเราจะรู้ทุกข์ได้ยังไงถ้าหากว่าทุกข์ไม่เกิด ฉะนั้นเวลาทุกข์มันเกิดเนี่ย ให้ถือว่ามันเป็นโอกาสดีที่เราจะได้รู้จักทุกข์ และการรู้จักทุกข์รู้ทันทุกข์เนี่ยมันก็ทำให้เราเนี่ย สามารถที่จะออกจากทุกข์ได้ง่ายขึ้น งั้นอย่าไปโมโหตัวเองนะเวลามันมีอารมณ์หลายอย่างเกิดขึ้น อารมณ์เหล่านี้แม้จะทำให้ใจเราไม่สงบนะ แต่ถ้าเรารู้จักมัน หรือรู้ทันมัน หรือเพียงแค่รู้ว่ามันเกิดขึ้นอันนี้ก็ถือว่าดีแล้ว เวลาไม่มีสติแล้วรู้ว่าไม่มีสตินี่แหละสติมันเกิดแล้ว เวลาเผลอแล้วปล่อยให้ความโกรธเกิดขึ้นแล้วก็รู้ว่าโกรธ อันนี้เรียกว่าสติเนี่ยมันมาแล้ว แล้วก็สติก็จะเจริญงอกงาม มันดีกว่าสงบโดยที่ไม่มีอารมณ์พวกนี้เกิดขึ้นเลยแม้แต่น้อยนะ หลายคนเนี่ยปรารถนานะอยากจะมาปฏิบัติแล้วจะสงบ โดยที่ไม่มีนิวรณ์หรืออารมณ์อกุศลเกิดขึ้นเลย เนี่ยราบเรียบราบรื่น ดูมันดีนะแต่ที่จริงไม่ดีหรอกนะ เพราะว่ามันทำให้ขาดประสบการณ์ในการรับมือกับความทุกข์กับอารมณ์ต่างๆ ในทางตรงข้ามนะ มีความโกรธมีความหงุดหงิดมีความฟุ้งซ่านเกิดขึ้น อันนี้เป็นเรื่องดี เพราะมันเป็นโอกาสให้เราได้ฝึกรู้ฝึกเห็นฝึกเท่าทัน แต่บางคนก็อาจจะสงสัยนะเอ๊ะทำไม เวลามีความโกรธเนี่ย ยิ่งโกรธบ่อยมากเท่าไหร่ก็กลายเป็นโกรธง่ายมากเท่านั้น อันนี้ก็เป็นความจริงนะ คนจำนวนไม่น้อยเลยเนี่ย พอเริ่มมีอายุมากขึ้น ถ้าปล่อยให้ความโกรธเกิดขึ้นบ่อยๆเนี่ย พอแก่ตัวลงเนี่ยมันยิ่งกลายเป็นคนโกรธง่ายมากขึ้นหงุดหงิดง่ายมากขึ้นฉุนเฉียว เป็นประจำจนกระทั่งคนรอบข้างนี่ ไม่ค่อยอยากอยู่ใกล้ อันนี้ก็เป็นผลจากการที่ โกรธง่าย หรือโกรธเป็นประจำโกรธบ่อยๆก็เลยกลายเป็นคนที่ ฉุนเฉียวง่าย ที่มันไม่ขัดแย้งกันเลยนะเพราะที่เมื่อกี้พูดว่าเนี่ยการมีความโกรธเกิดขึ้นอยู่เป็นระยะระยะหรือว่าเกิดขึ้นบ่อยๆมันก็ดีเหมือนกันนะทำให้ได้รู้จักความโกรธ รู้ทันความโกรธ แต่จริงๆอยู่ที่ว่าเราทำยังไงกับความโกรธนั้น ถ้ามันมีความโกรธเกิดขึ้นบ่อยๆแต่ว่าเราเห็นมันรู้ทันมันบ่อยๆ อันนี้ดี แต่ถ้ามันโกรธขึ้นทีไร เราเผลอปล่อยใจให้มันครอบงำจิตใจเราอันนี้ไม่ดี มันไม่อยู่ที่ว่าความโกรธเกิดขึ้นมากหรือน้อย แต่อยู่ที่ว่าเราเกี่ยวข้องกับมันอย่างไร แม้เกิดขึ้นน้อย แต่ว่าไม่รู้ทันมัน ปล่อยให้มันครอบงำ อันนี้สู้ความโกรธเกิดขึ้นบ่อย แต่ว่าเรารู้ทันมันแทบทุกครั้ง อันนี้ดีกว่า เพราะว่ามันทำให้สติเข้มแข็งขึ้น ว่องไวปราดเปรียวมากขึ้น แล้วก็มีปัญญามากขึ้นด้วย เพราะฉะนั้นเวลาเราเจอสิ่งที่ไม่ถูกใจเรา เจอสิ่งที่มากระทบใจเนี่ย จนกระทั่งเกิดความโกรธ เกิดความหงุดหงิด นะให้ลองมองว่าเออมัน มันก็มีข้อดีนะ มันมาช่วยทำให้เราได้รู้จักความทุกข์ รู้จักความโกรธ รู้จักความหงุดหงิด เจอโจทย์ เจอการบ้าน ที่จะมาช่วยฝึกใจให้สามารถพร้อมจะรับมือกับความทุกข์ที่รุนแรงในวันข้างหน้าได้ เวลามีความโกรธก็ดีความเศร้าก็ดี อารมณ์อกุศลอะไรเกิดขึ้นกับเราเนี่ย มันไม่สำคัญเท่ากับว่าเราจะเกี่ยวข้องกับมันอย่างไร นะเราจะปฏิบัติต่อมันอย่างไร ถ้าว่าเราพยายามกดข่มความโกรธไม่ให้เกิดขึ้นเลย หรือว่าไปในที่ที่มันสงบราบเรียบจนกระทั่งไม่มีความโกรธเลย แต่เรากลับไม่รู้ทันไม่รู้วิธีที่จะรับมือกับความโกรธ อันนี้ไม่ดี แต่ถ้าเราอยู่ในที่ใดก็ตามแม้จะมีสิ่งกระทบมาก มีความหงุดหงิดเกิดขึ้น มีความไม่พอใจเกิดขึ้น แต่แทนที่เราจะปล่อยให้มันครอบงำจิตใจหรือทำตามหน้าของมัน เรากลับมีสติเห็นมัน หรือว่าอาจจะพลาดท่าเสียทีในบางครั้ง เผลอทำตามหน้าของมัน แต่ว่าเผลอไปสักพักอ้าวก็กลับมารู้ตัวเห็นมัน แม้จะโกรธไปแล้วพักใหญ่ แต่ว่าก็มารู้ทันมาเห็นมันทีหลัง อันนี้ก็ยังดี มันการทำให้มีสติรู้ทันได้มากขึ้น และถ้าทำบ่อยๆ ทำบ่อยๆ มันก็จะรู้ทันได้ไวขึ้น และที่จริงแล้วเนี่ย สติเท่านั้นแหละเป็นตัวสำคัญที่จะเอาอยู่นะเวลามีความโกรธก็ดีความเศร้าก็ดี สติเท่านั้นแหละเป็นตัวสำคัญที่จะเอาอยู่ อย่างอื่นเนี่ยบางทีเอาไม่อยู่นะ เช่นการพยายามใช้เหตุใช้ผลกับอารมณ์พวกนี้เนี่ย บางครั้งก็เอาไม่อยู่นะ เช่นบอกว่าโกรธไม่ดีนะโกรธไม่ดีนะแต่มันก็ยังโกรธอยู่ เศร้าไม่ดีนะ ให้ความสูญเสียเป็นเรื่องธรรมดานะ พยายามใช้เหตุใช้ผลกับใจของตัวเองแต่มันก็ยังเศร้าก็ยังเสียใจ ใช้เหตุใช้ผลกับมันหรือแม้กระทั่งจะเอาถูกเอาผิดกับมัน บางทีก็ไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่ แต่ว่าการปฏิบัติสติปัฏฐาน พอมีสติเนี่ยเห็นมันรู้ทันมันนี่ เอาอยู่เลยนะ สตินี่มันไม่ใช่เรื่องการใช้เหตุใช้ผลไม่ใช่เป็นเรื่องการใช้ความคิด แต่มันเป็นเรื่องการที่เห็นมัน พอเห็นเนี่ยความรู้สึกตัวเกิดขึ้น พอความรู้สึกตัวเกิดขึ้นความหลงที่เป็นเชื้อของความเศร้าความโกรธมันก็หายไป ใช้เหตุใช้ผลกับอารมณ์พวกนี้มันก็ดีอยู่แต่มันไม่ค่อยมีพลังในการที่จะรับมือกับอารมณ์เหล่านี้ได้ แต่พอปฏิบัติสติปัฏฐาน พอมีสติเห็นมันเนี่ย มันก็ล่าถอยไป ไม่ต้องใช้ความคิดใดๆแค่เห็นเฉยๆไม่ต้องตัดสินว่าถูกหรือผิด เพียงแค่เห็นมันเท่านั้นแหละมันก็ละลายหายไปเพราะว่าความรู้สึกตัวเกิดขึ้นมา และนี่คือสิ่งที่เราจะเรียนรู้ได้นะจากการที่เราได้เจอความโศกความเศร้าความโกรธอยู่บ่อยๆอยู่เนืองๆไม่ว่าในระหว่างการปฏิบัติ หรือในชีวิตประจำวัน แต่ถ้าเจอมันในระหว่างการปฏิบัติมันก็จะทำให้เราตั้งหลักได้ดีกว่า แต่ถ้าเราเจอมันในชีวิตประจำวันก็จะเผลอทำตามหน้าของมัน ก็พลาดท่าเสียทีและเป็นการสะสมอนุสัยให้มากขึ้นทำให้กลายเป็นคนโกรธง่าย แต่ถ้าเกิดเราเห็นมันบ่อยๆเห็นมันบ่อยๆในระหว่างปฏิบัติเนี่ย มันก็ช่วยทำให้เรามีสติไวขึ้น และทำให้มันเข้ามาครอบงำบงการจิตใจเราได้น้อยลง พอเรารู้ทันมัน มันก็จะค่อยล่าถอยไป และความสงบก็จะเกิดขึ้น เรียกว่าสงบเพราะรู้ทันนะ ดีกว่าสงบเพราะไม่รู้ทันหรือสงบเพราะกดข่ม เวลามีความโกรธก็ดีความเศร้าก็ดี อารมณ์อกุศลอะไรเกิดขึ้นกับเราเนี่ย สติเท่านั้นแหละเป็นตัวสำคัญที่จะเอาอยู่